สวัสดีนะครับสมาชิกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ ไทยแมปทราเวล ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่เป็นแหล่งรวบรวมนะครับของสถานที่การท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงสถานที่ที่อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่เราเจอกันนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับคร่าวๆนะครับ ถึงวิธีการทำงานของเว็บไซต์ ไทยแมปทราเวล ดอท คอม นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับพี่ๆลุงๆนะครับน้าต่างๆนะครับ ที่ผมเข้าไปเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนมากก็คงจะได้ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะได้เจอกับผมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆที่ให้ความสะดวกนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆนะครับ เข้ามาลงในเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อนักเดินทางนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของวิธีการใช้งานหรือระบบนะครับต่างๆ ในเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ ทั้งต่อตัวผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ทั้งจะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ใช้งานนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเว็บไซต์ ThaiMap Travel เนี่ยคือเว็บไซต์อะไรนะครับ เว็บไซต์ ThaiMap Travel นะครับ ถูกสร้างมานะครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ ของการค้นหาข้อมูลนะครับ สถานที่ต่างๆ รวมถึงนะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเมืองไทยเรานะครับ โดยเว็บไซต์ ไทยแมปทราเวล ดอท คอม นะครับ เน้นในเรื่องของการนำเสนอด้วยคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายนะครับ การนำเสนอด้วยคลิปวิดีโอนะครับ รวมไปถึงข้อมูลในเชิงลึกนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกทั้งทางฝั่งของผู้ประกอบการเอง รวมถึงฝั่งผู้ที่เข้ามาหาข้อมูลเองนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เว็บไซต์ ไทยแมปทราเวล ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์แผนที่ประเทศไทยนะครับ ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ รวมถึงมีความมาตรฐานนะครับ ในระดับสากลนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เรานะครับ ต้องการที่จะโปรโมทประเทศไทยนะครับ แล้วก็ให้ทางชาวต่างชาตินะครับ หรือคนไทยเองเนี่ย สามารถเข้าเข้ามาดูข้อมูลนะครับ วางแผนการเดินทางนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางจริงนะครับ ว่าตำแหน่งของสถานที่นะครับ อยู่ตรงไหน รวมถึงสามารถดูข้อมูลนะครับ ต่างๆที่ได้มีการลงนะครับ ว่าสถานที่นั้นๆนะครับ มีประวัติความเป็นมายังไง รวมถึงภาพถ่ายต่างๆนะครับ ที่แสดงว่าสถานที่นั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ จะเป็นข้อมูลนะครับ ให้กับทางผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะตระเตรียมนะครับ รวมถึง เพิ่มความน่าสนใจในการเดินทางภายในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังเหมาะกับผู้ใช้งานที่มีเวลาจำกัดนะครับ อาจจะเป็นพนักงานนะครับ หรือว่ามีเวลาในการท่องเที่ยวในประเทศไทยที่จำกัดนะครับ สามารถวางแผนการเดินทางที่ตัวเองชื่นชอบได้ โดยการดูข้อมูลจากเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ ส่วนการทำงานนะครับด้วยระบบสมาชิกนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ก็ทีมงานของทางเว็บไซต์นะครับ อย่างตัวผมนะครับ ก็จะเก็บข้อมูลในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ส่วนของหมวดหมู่ที่เป็นเกี่ยวกับผู้ประกอบกิจการนะครับ เช่นสถานที่พักร้านอาหารนะครับ รวมไปถึงบริษัททัวร์เป็นต้นนะครับ ทางเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ ก็จะเปิดนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ สามารถที่จะเข้ามาสมัครสมาชิกได้ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะครับ โดยการสมัครสมาชิกเนี่ยเป็นการสมัครฟรีนะครับ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับ บทความที่สมาชิกเข้ามาสมัครได้ โดยการสมัครต่อหนึ่งสมาชิกนะครับ สามารถที่จะใช้ได้เพียงหนึ่งหมวดหมู่เท่านั้นนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การสมัครนะครับ เป็นผู้ประกอบการนะครับ ลงข้อมูลในสถานที่พักนะครับ ก็จะสามารถลงข้อมูลได้เฉพาะในส่วนของบทความที่เป็นสถานที่พักนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปยังร้านอาหารหรือหมวดหมู่ร้านอาหารได้เป็นต้นนะครับ โดยระบบสมาชิกนะครับ ทางผู้ประกอบกิจการนะครับ สามารถที่จะอัปเดตข่าวสารนะครับ อะไรต่างๆได้นะครับ ตามความต้องการนะครับ แต่ขอให้อยู่ในบรรทัดฐานนะครับของข้อมูลของสมาชิกนะครับ แต่ถ้าหากสมาชิกนะครับ มีกิจการหลายแห่งนะครับ หรือว่ามีทั้งกิจการที่เป็นสถานที่พักนะครับ หรือแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ ทางเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ให้สมาชิกนะครับ สามารถสมัครได้เพียงแค่หนึ่ง หนึ่ง user หรือ หนึ่ง สมาชิกนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติสมาชิกนะครับ มีสถานที่พักนะครับ สองแห่งนะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับ สมัครนะครับ เป็นสองสมา อ่า สอง สอง user นะครับ หรือ สอง สมาชิกนะครับ โดยบริหารแต่ละแต่ละระบบสมาชิกนะครับ ในส่วนของแต่ละสถานที่นะครับ ส่วนสมาชิกที่มีทั้งสถานที่พักนะครับ และร้านอาหารอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับ อันนี้ต้องเลือกนะครับว่าจะอยู่ในสถานหมวดหมู่สถานที่พักหรือร้านอาหารนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานที่พักและมีร้านอาหารด้วย ผมแนะนำให้อยู่ในหมวดหมู่ของสถานที่พักเพียงอย่างเดียว แล้วก็ บริหารจัดการนะครับโปรโมทอะไรต่างๆนะครับ ร้านอาหารภายในสถานที่พักก็ได้นะครับ โดยเราจะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการที่สมาชิกสามารถที่จะโปรโมทได้นะครับ ส่วนสำหรับสมาชิกนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับในการโปรโมทผ่านเว็บไซต์ ThaiMap นะครับ ทางเราก็มีระบบต่างๆ มี option ต่างๆ มากมายนะครับ ที่จะสามารถช่วยเหลือนะครับสมาชิกนะครับให้มีให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าเป้าหมายได้ แล้วก็สามารถวัดผลได้นะครับทำให้มีผู้เข้าชมมากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้านะครับ รวมถึงสามารถทำตลาดกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้นะครับผมครับก็ขอสรุปนะครับว่าเว็บไซต์ ThaiMap นะครับคือศูนย์กลางนะครับที่เปิดนะครับให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับกิจการการท่องเที่ยวนะครับ สามารถเข้ามาลงข้อมูลนะครับได้ฟรีนะครับ รวมถึงสามารถที่จะโปรโมทนะครับผ่านระบบต่างๆนะครับภายในเว็บไซต์ โดยเว็บไซต์ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดึงผู้เข้าชมนะครับ เข้ามาในเว็บไซต์ด้วยระบบต่างๆ รวมถึงการโฆษณาต่างๆนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับผมเวลาไปหานะครับสมาชิกนะครับ ผมก็จะบอกว่าให้ลงข้อมูลไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่สมาชิกนะครับ สามารถที่จะโปรโมทนะครับ รวมถึงสามารถที่จะทำตลาดนะครับผ่านตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนการที่จะใช้ฟังก์ชันเสริมอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นการเสียเงินนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ที่จะอธิบายนะครับอย่างละเอียดเลยให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็สมาชิกลองพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับธุรกิจของสมาชิกและตัวไหนเนี่ยที่น่าจะเข้ามานะครับทำให้สมาชิกนะครับสามารถเพิ่มยอดนะครับของผู้เข้ามาใช้บริการได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปถัดๆไป ซึ่งจะมีคลิปต่างๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไงเราเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ